ครับผมสวัสดีครับ ครับจากคลิปที่แล้วที่ผม ลงไว้นะครับที่จะเอาเปลือกยางพารานะครับผม เนี่ยครับเปลือกยางพารา แล้วจะใช้ อบเป็นถ่าน ผลที่ออกมาค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจครับ นี่คือลักษณะนะครับที่เป็นถ่านทั้ง 100% เลย ครับผม การสูญเสียก็ถ่านตอนเป็นเปลือกสดครับผมก็จะใส่ เกือบเต็มครับผมการสูญเสียก็คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก 40% ของตัวเนี้ยแต่ ถ่านผมว่าน่าจะใช้ได้เสียงครับผม อันนี้ถ่าน ทั้งหมด ครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปถ้ามีเวลาผมจะลองทดลองใช้ จุดไฟ กับถ่านกะลาดูนะครับว่าตัวไหนให้ความร้อนดีกว่าตัวไหนการสิ้นเปลือง น้อยกว่านะครับผม รอชมนะครับครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ